สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OHMALONE และพบกับผมโอมครับมาฮะทุกคนวันนี้ผมจะมาพูดถึงนักมวยเล่นสื่อโซเชียลมีเดียผิดไหมผิดจริงหรือเปล่าสมควรที่จะเล่นไหมหรือโฟกัสกับการชกมวยอย่างเดียวก็พอหรือว่าเอาตรงๆนะไม่ต้องเล่นอะไรเลยก็ได้เพราะว่ามีหลากหลายเหตุการณ์รุมเร้าปะทะนักมวยเข้ามาบ้างแล้วก็อาจจะทำให้เสียฟอร์มฟอร์มตกจริงหรือเปล่ามันเกี่ยวกันขนาดไหนนะครับวันนี้เรามาคุยเรื่องนี้กันดีกว่านะครับก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังเนื้อหาทุกคนครับอย่าลืมกดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง ohmalone ด้วยนะครับผมมีระบบ Membership แล้วก็มีระบบ Super Thanks นะครับก็ทุกคนครับสามารถมาจอยเป็น Membership ได้นะครับผมจะมีไลฟ์สดในทุกๆคืนวันศุกร์นะฮะหลังจากที่มวยวันลุมพินีจบนะครับเรามาไลฟ์เรามาพูดคุยกันหลังไฟท์ที่เราดูกันนะครับว่าเป็นยังไงรู้สึกยังไงบ้างหานักมวยสักคนหนึ่งมาเป็น เอ็ม วี พี ในศึกนั้นๆนะครับก็แพ้หรือชนะยังไงก็ได้เรามาเรียกเรียกเปลี่ยนกันละกันมีหนึ่งคอมเมนต์นะครับที่ผมไปเจอมาแล้วรู้สึกว่าเอ้ยถ้าโอมอยากจะเติบโตไป หนึ่งแสน sub โอมลองปรับมาไลฟ์หลังจากจบศึกทุกๆวันศุกร์ดูนะครับก็จะได้เจอกันในทุกวันศุกร์นะครับก็ตามสโลแกนของตัวช่องของผมเลยนะครับแล้วก็นี่ฮะจะเป็นผมจะเขียนติดไว้ด้านหลังแบบนี้นะครับอ่าเป็น Friday มวยไทยคลับนะครับอ่าเรามาเจอกันวันศุกร์แล้วกัน <laughs> นี่ขนาดยังไม่ได้ทำรายการใหม่เลยนะฮะแต่มีเสื้อออกมาแล้วนะครับก็สนุกสนานกันแล้วกันทุกคนวันนี้มาคุยในเรื่องนี้กันดีกว่าคือมันมีหลายคอมเมนต์ของแฟนมวยแล้วก็คอมเมนต์มาบ่อยมากว่า นักมวยเนี่ยไม่ควรจะไปเล่นโซเชียลมีเดียนักมวยแบบเล่นแต่เล่นแต่แบบเล่น TikTok เล่นอัพคลิปทำสื่ออยู่นั่นแหละทำนั่นทำนี่อยู่นั่นแหละแบบไหนๆก็ถ่ายเดี๋ยวก็ถ่ายคอนเทนต์ถ่ายคอนเทนต์เล่นแต่คอนเทนต์นะครับ ไม่โฟกัสการชกมวยต่อยมวยไม่ได้เรื่องเลยแบบเออแพ้โดนน็อกบ้างอะไรบ้างนะครับคนที่โดนบ่อยๆนะครับผมขออนุญาตเลยนะจริงๆผมไม่ได้ไม่ได้เป็น ไม่ได้เป็นคนที่ไปไปพูดหรือไปว่านะครับแต่คนที่โดนว่าไอ้ประเภทเนี้ยบ่อยๆผมยกให้สองคนเลยครับคนแรกคือรถถังจิตรเมืองนนท์โดนบ่อยมากช่วงที่รถถังทำน้ำหนักไม่ผ่านเนี่ยช่วงที่เข็มขัดกระเด็นคาตาชั่งเนี่ยโดนยับยับนะฮะถ่ายในคอนเทนต์ไปเตะแต่ฟุตบอลอยู่นั่นแหละไปออกแต่รายการนู่นนั่นนี่นะครับอีกหนึ่งคนเนี่ยฮะที่โดนไม่แพ้กันรองลงมาจากรถถังนะผมว่าคืออาจารย์ศรีสมุทรครับ เนี่ยโดนบ่อยจริงๆคือนักกีฬาหลายๆคนที่ฟอร์ม drop เนี่ยมักจะโดนแบบเนี้ยบ่อยเสมอนะครับก็อย่างเสือแบล็คก็โดนเหมือนกันนะครับแบบโอ้ยถ่ายในคอนเทนต์แบบโอ้ยวิ่งนู่นนั่นนี่นะครับ อ่ะอันเนี้ยบ่อยแต่เอาตรงๆนะ เรามาลองเรามาลองนึกกันดูดีๆนะครับว่าสิ่งที่นักมวยเขาถ่ายไปเนี่ยสิ่งที่นักมวยเขาทำออกไปเนี่ยเฮ้ยมันสมควรทำไหมหรือมันไม่สมควรทำจริงๆนะครับมาคุยกันด้วยหลักเหตุและผลนะไม่ใช่แบบว่าอยากด่าก็ด่าอยากว่าก็ว่านะครับมาคลิปนี้ไม่ดราม่ากันนะครับก็ผมมันเบี้ยวๆนะผมขอโทษด้วยครับทุกคน อ่ะคืออย่างนี้ เหตุและผลก่อนสมควรถ่ายไหม ถ้าถ้าพูดกันแค่นี้ผมมองเลยว่าสมควรถ่ายครับและนักมวยทุกคนสมควรที่จะทำคอนเทนต์มากๆนะครับเพราะอะไรรู้ไหมฮะ คือแบบนี้ทุกคนเราอยู่ในวงการมวยใช่ไหมมวยเนี่ยมันอยู่จัดอยู่ในประเภทของกีฬากีฬาภาษาอังกฤษคืออะไรสปอร์ต แล้วประเภทของกีฬามวยอย่าง ONE ยู เอฟ ซี มวยสากลโลกมวยอะไรก็ตามที่คุณดูอยู่เนี่ย คุณดูกุนคแมร์ดูอะไรก็แล้วแต่นะ ล้วนแล้วแต่อยู่ในหมวดหมู่ของ entertainment นะครับหมวดหมู่ความบันเทิงเออก็จริงๆก็จะมีดราม่ามีภาพยนตร์ movie มีแบบ มีอ่าหนังก็แบ่งกันเป็นหลากหลายประเภทใช่ไหมมีละครมีอ่าทุกอย่างเยอะมากแต่กีฬาอยู่ในหมวดหมู่ความบันเทิงก็คือหนึ่งในนั้นนะฮะ sport entertainment ซึ่งคำว่า entertainment ก็คือความบันเทิง เพราะงั้นไอ้ความบันเทิงเนี่ย เราจะดูได้ก็คือดูเพื่อ ผ่อนคลาย คุณดูเพื่อความสนุกคุณดูเพื่อความแบบตื่นเต้นเร้าใจเหมือนคุณดูหนังก็คาดหวังว่ากีฬาคู่นี้จะสนุกคู่นี้จะมันฟุตบอลก็เหมือนเหมือนกันเพราะฉะนั้นนะครับเพราะฉะนั้นนักกีฬาทุกคน ก็ต้องมีสิทธิ์ที่จะสร้างฐานแฟนคลับฐานผู้ติดตามถูกต้องไหมครับเพราะว่าถ้าหากนักกีฬาแบบ ไม่มีใครรู้จักเลยอ่ะสมมุติคุณเอามวยฝั่งแดงนาย เอ สิทธิ์หำดำ versus กับนาย บี สิทธิ์เจียวแดง มาต่อยกัน <laughs> คุณคิดว่าคุณจะเชียร์ใครนาย เอ หรือนาย บี ไม่รู้กูไม่รู้จักไอ เอ กูก็ไม่รู้จักฝ่ายแดงไอ บี กูก็ไม่รู้จักไม่รู้กูไม่รู้จะจะเชียร์ใครเพราะกูไม่ได้เชียร์ใครเลยกูไม่รู้จักทั้งคู่ แล้วมันจะสนุกได้ไงถูกต้องไหมแต่ถ้าว่าอ่ะ ยกตัวอย่างมวยภูธรก็ได้ฝ่าย A อยู่บ้านเดียวกับคุณน่ะคุณอยู่บ้านใต้ไอ้นี่ก็อยู่บ้านใต้เหมือนคุณน่ะ แต่ฝ่าย B ฝ่ายน้ำเงิน ไอ้ไอ้นี่อยู่บ้านเหนือ แต่คุณอยู่บ้านใต้กับอีกฝ่ายหนึ่งไงคุณจะเชียร์ใครคุณก็เชียร์คนที่อยู่อยู่บ้านเดียวกับคุณถูกต้องไหมอันนี้ก็พอพอจะเห็นภาพแล้วใช่ไหมอายกตัวอย่างให้เห็นภาพอีกสมมุติ รถถังจิตรเมืองนนท์นะครับขึ้นมาเลยหนึ่งคนรู้จักหมดทั้งประเทศไทยเผลอๆทั้งโลกรู้จักรถถังจิตรเมืองนนท์หมด บางบางถังเนี่ยรู้จักกันทุกคน มาต่อยกับเอสกาทาบาเลสผมยาวมาเลยถักเปียผมมาเลยหล่อๆเลยวัยรุ่นทำอุปกรณ์ ถามว่าใครรู้จักบ้างไม่ไม่รู้จัก แต่รู้จักรถถังแล้วอยากดูใคร ก็อยากดูรถถังไงรถถังต่อยใครไม่รู้รู้ไหมไม่รู้จักอย่างไม่อย่างอย่างไมตี้เมาส์ที่เป็นอ่า เอ็ม เอ็ม เอ ใช่ไหมสายแบบ ปั้มนอน มาต่อยกับรถถังถามว่าคนไทยบางคนรู้จักไหมไม่รู้จักวันนั้นที่ต่อยรถถังผมรู้จักไหมไม่รู้จักแต่ผมรู้จักรถถัง แล้วผมดูใครก็ดูรถถัง ก็ประมาณนี้แหละครับเหมือนกันนะครับอย่างไฟท์ที่ซุปเปอร์เล็กกับรถถัง ทุกคนรู้จักใคร บางคนรู้จักรถถังบางคนรู้จักซุปเปอร์เล็กบางคนรู้จักทั้งคู่ ใช่ไหมก็แล้วแต่คุณจะเชียร์ใครแล้วเป็น big fight ไหมเป็นได้เพราะว่าอะไร ก็ดังและเก่งกันทั้งคู่ฟอร์มดีกันทั้งคู่ ก็ประมาณนี้ นะครับหรือรถถังเนี่ย ไปต่อยกับทาเครุทาเครุดังอยู่แล้วต่อยกับเทนชินเทนชินดังอยู่แล้ว แต่คุณเชียร์ใครเชียร์คนบ้านเดียวกับคุณไงรถถังของคนไทยเชียร์คนไทยแต่เป็นคนญี่ปุ่นเชียร์ใครเชียร์ทาเครุ เชียร์เทนชิน ทุกคนเห็นไหมครับว่า นักมวยเนี่ย ที่ดังได้รวยได้เม็ดเงินมหาศาลเพราะว่าอะไรฮะ หนึ่งในนั้นส่วนหนึ่งเลยนะ เขามีฐานแฟนคลับเยอะเขามีคนรู้จักเยอะ เขามีคนเชียร์เขามีคนติดตามเขามี เอฟ ซี ที่เหนียวแน่นแบบพร้อมที่จะจ่ายเงินเพื่อดูนักมวยคนคนนี้ต่อย พร้อมที่จะ support พร้อมที่จะเติบโตไปกับนักมวย ก็จะมี เอฟ ซี ตัวจริงที่แบบไม่ว่ารถถังจะทำน้ำหนักผ่านไม่ผ่านวันนี้ฟอร์ม drop ต่อยแพ้ แต่ก็ยังเชียร์และยังรักอยู่แต่ก็มี เอฟ ซี บางประเภทเหมือนกันที่อ่าช่วงชนะก็เฮกับเขาแพ้มาก็ซ้ำเติมด่าหน่อยนะครับเห็นไปเตะบอลบ้างเห็นไปถ่ายคอนเทนต์บ้างเห็นไปทำนั่นทำนี่บ้างเอามาบวกลบคูณหารกันพิมพ์ศาสตร์ออกไป ก็มี แต่ถ้าพูดตามเห็นแล้วผม ตรงๆก็คือควรที่จะทำนะไม่ว่าคุณจะเป็นนักมวยที่แบบว่าคุณยังโนเนมอยู่ยังไม่มีชื่อเลยอ่ะไม่มีใครรู้จักคุณในระดับเวทีสากลเวทีใหญ่ๆยังไม่ได้มาต่อยวัน คุณทำชื่อเสียงไว้ก่อนครับคล้ายๆกับ น้องของนาบิลนะยูนิสอานานเอาตรงผมรู้จักยูนิสอานานไหมผมไม่รู้จักนะ ไม่รู้จักเลยรู้แค่ว่านามสกุลเดียวกับน้องนาบิลรู้ว่าอาเป็นน้องชายของน้องนาบิลผมรู้แค่นี้เก่งไหมไม่รู้แต่รู้แล้วว่านาบิลมีน้องชื่อยูนิสแล้วก็เป็นนักมวยอันนี้คือที่ผมรู้เพราะว่าอะไรก็เห็นออกคอนเทนต์กับพี่ชายเขาไปโผล่กับปตทบ่อยๆใช่ไหมปตทลากน้องยูนิสออกคอนเทนต์บ่อยมาก จานสินสมุทรอย่างเงี้ย ก็เห็นไหมครับว่ามีการเคลื่อนไหว ของ ของผู้ชายหนึ่งคนอะที่เป็นนักมวยที่ชื่อว่ายูนิส อ่ะเพราะว่าเขาอาจจะอยู่ในพื้นฐานสังคมที่นักมวยในค่ายเขามีชื่อเสียงเติบโตแล้วน้องเด็กสุดในนั้นพี่ๆก็พยายามช่วยผลักดันช่วยปั้นทำคอนเทนต์ให้ หลายๆคนก็เลยรู้จักยูนิสอานานผมก็รู้จักเพราะว่าจากสามคนเนี้ยที่เอ่ยมานาบิล ศรีสมุทรแล้วก็ปตท ได้รู้จักกับยูนิสอานานนะครับพอมาวันปุ๊บ รู้เลยอ้อคนนี้น้องชายนาบิลนะต่อย อาร์ ดับเบิลยู เอส มาไปดูฟอร์มจาก อาร์ ดับเบิลยู เอส มาเฮ้ยเป็นแบบนั้นแบบนี้เว้ยมียูนิสอาออกมานะครับหลายคนงงอาคืออะไรวะผมก็งงแต่เป็นกระแสไวรัลมากบนโลกโซเชียลมีเดีย ก็มีฐาน เอฟ ซี ขึ้นมาสำหรับตัวน้องเอง ผลดีไหมครับผลดีไงเพราะว่าบางคนที่ไม่รู้จักตัวน้องยูนิสอานานโดยตรงแต่รู้จักผ่านปตท.สินสมุทรนาบิลก็ได้รับรู้แล้วว่ามีผู้ชายคนนี้อยู่ก็เหมือนเหมือนกันครับ เพราะฉะนั้นนักมวยเนี่ยไม่ว่าจะยังไงก็ตามก็ควรที่จะถ่ายคอนเทนต์ถ่ายไปเถอะ นะครับจะดีหรือแย่ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจจะเป็นไวรัลหรือไม่มีคนดูว่าลงลงไปเถอะครับบนช่องทางของตัวเองไม่ได้ผิดนี่ครับของฟรีถูกต้องไหม ถ่ายไปอาจจะมีคนชอบคุณเฮ้ยอันนี้ออกหมัดดีอย่างคลิปล้อเลียนที่ใครทำนะเฟอร์รารี่ปะ ใช่ไหมเฟอร์รารี่เป็นคนทำคลิปล้อเลียนท่าเตะเอียงเอียงเฉียงเฉียงของซุปเปอร์เล็กใช่ไหมครับถ้าผมจำผิดขออภัยนะ เนี่ยก็กลายเป็นกระแสไวรัลขึ้นมาฮะการกินลาบกินซอยจุ๊อะไรไม่รู้ของนักรบ ก็น่ารักมากนะครับค่ายเฟเทคทุกคนทุกคนก็ถ่ายคอนเทนต์หมดนะยอดไก่แก้วก็ถ่ายคอนเทนต์ ก็ถือว่าเฮ้ยเป็นอะไรที่ดีมากนะครับทำให้ เอฟ ซี หลายๆคนเนี่ย เห็นการกระทำของนักมวยในแทบจะทุกๆวัน วันนี้อยู่ค่ายซ้อมนะวิ่งบ้างถ่ายเล่นกันบ้างอะไรกันบ้างก็เป็นการคลายเครียดอย่างหนึ่งนะฮะทำให้นักมวยไม่กดดัน แล้วก็เป็นเป็นความมีความรีแลกซ์ พอขึ้นไปบนเวทีก็ขายไฟได้มากขึ้นเพราะว่าเอามีฐานแฟนคลับไง มีผู้ติดตามบนแพลตฟอร์มนี้ หนึ่งแสนคน มีผู้ติดตามบนแพลตฟอร์มนี้ห้าแสนคนมีผู้ติดตามบนแพลตฟอร์มนี้ สี่หมื่น คน รวมๆกันแล้วผู้ติดตามมีเป็นล้าน ก็ดูไหมก็ดูไงอย่างน้อยก็มีคนรู้จักคุณล้านคนเนี่ยที่ติดตามคุณทุกแพลตฟอร์มอะ แล้วมันจะมีไหมที่แบบเดินเข้าเวทีมาสักพันคนเพื่อมาดูคุณ มันมีอยู่แล้วนะครับ ก็ก็นั่นแหละครับที่สิ่งสิ่งที่ผมพยายามจะสื่อบอก ทุกๆคนว่านักกีฬาเนี่ย เล่นโซเชียลไม่ผิดนะครับนักกีฬาไปออกรายการไม่ผิดนะครับนักกีฬาแบบดังแล้วออกรายการนู่นนี่ไม่ผิดนะครับทุกคนอย่าลืมนะครับว่าเขาไม่สามารถที่จะต่อยมวยจนวันสุดท้ายของชีวิตเขาได้นะครับคือ หกสิบ เจ็ดสิบเนี้ย เขามาต่อยมวยอยู่นี่มันไม่ใช่ละ เพราะฉะนั้นวันหนึ่งต้องมีเลิกลาวันหนึ่งต้องมีแขวนนวมครับด้วย ด้วยอาชีพที่ใช้ร่างกายหนักบาดเจ็บสะสมกระดูกหักแบบโอ้โหหลายอย่างเสี่ยงพิการเบ้าหน้าหักคางแตกอะไรก็ว่ากันไปหัวแตกโดนฟันศอกหัวบวมสมองบวม โรคต่างๆนานาตามมาเต็มไปหมดเป็นกระพรวนเพราะงั้นร่างกาย ในช่วงที่เขาเลิกมวยไปแล้วก็สำคัญไม่แพ้กันและอีกเรื่องหนึ่งก็คือชื่อเสียงนะฮะเพราะว่าคำว่ามีชื่อเสียงก็ตามมาด้วยเงินทองไงฮะ ถูกต้องไหมนักมวยมีชื่อเสียงก็จะมีเงินทองเพราะว่าอะไรฮะก็มีสปอนเซอร์ เอาน้ำไปกินไหม เอาครีมไปทาหน่อยไหมครับใส่เสื้อผมหน่อย ใส่กางเกงผมหน่อยเป็น branding ให้ผมหน่อยเป็น brand ambassador ถ่ายนาฬิกาผมหน่อยพี่ซุปเปอร์บอลอย่างเงี้ยตะวันฉายขับรถอะไรก็ไม่รู้ของแกเนี่ยเห็นไหมครับเป็นเงินเป็นทองทั้งนั้นและดีไหมก็ดีสิดีกับตัวนักกีฬาไงครับคุณจะให้เขาต่อยมวยเป็นอาชีพอย่างเดียวแล้วไม่ให้เขาหาเงินทางอื่นเลยเหรอ นักกีฬาไปออกรายการนู้นรายการนี้คุณคิดว่าเขาไม่ได้เงินเหรอครับ ได้นะครับไม่ได้ไปออกฟรีนะครับทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาไปถ่ายรายการเขาไปออกรายการเนี่ยเขาได้เงินนะครับแล้วก็นักกีฬาเขามี proposal มีวิธีมีการทำน้ำหนักมีการคุมมีการเก็บตัวมีการเข้าค่ายอยู่แล้วถึงเวลาจะต่อยปุ๊บรู้ละอีกสามเดือนจะมีไฟต่อยเลิกเลิกรับงานละเก็บตัวต่อยเก็บตัวฟิตซ้อมเลยอยู่ในค่ายอย่างเดียวต่อยเสร็จอ่ะรับงานต่อ ก็ประมาณนี้ครับนักมวยเขาก็รู้ตัวอยู่แล้วว่าอ่ะถึงเวลาทำงานทำนะงานหลักของเราคือการชกมวยนะอ่ะซ้อมถึงเวลาซ้อมก็ซ้อมถึงเวลาไปถ่ายงานก็ไปช่วงนี้ไปได้ก็ไปช่วงนี้ไปไม่ได้ก็ปฏิเสธไปก่อนก็โฮงานไว้ก่อนเพราะว่ามีไฟต่อยครับ ก็แค่นี้เองครับอยู่ที่การจัดการเวลาการแบ่งเวลาให้เกิดประโยชน์สูงสุดบางคนนี่มีถึงกับมีขั้นมีผู้จัดการเลยส่วนใหญ่ก็เป็นเมียของนักมวยเองที่เป็นผู้จัดการของนักมวย ก็แบบนี้แหละครับผมอยากจะบอกให้ทุกคนได้เข้าใจว่าเฮ้ย อย่าไปว่านักมวยนะเขาถ่ายคอนเทนต์เขาทำโซเชียลมีเดียอย่าไปว่าเขา คุณรักเขาคุณติดตามเขาไปเลยครับ กดติดตามไปดิชอบรถถังกดเลยชอบซุปเปอร์บอลกดชอบตะวันฉายกด ชอบซุปเปอร์เล็กกดชอบนาบิลกด ชอบสินสมุทรกดชอบปตทกดกดไปเลยครับกดติดตามเข้าไป เพราะว่านักมวยเขาก็หวังที่จะอยากสร้างฐานแฟนคลับและมันดีต่อกับรายการ ONE Championship ด้วยนะ เพราะอย่าลืมนะครับว่า ONE Championship เนี่ย จำบอสปายเขาก็พูดอยู่นะครับว่า มันเป็น sport entertainment sport ทุกอย่างต้องการสื่อต้องการทีมงานต้องการกระแสแฟนมวยยิ่งมีกระแสเยอะแฟนมวยชอบเยอะ ก็ยิ่งขายไฟได้เยอะก็ยิ่งเรียกเม็ดเงินเข้ามาได้เยอะสื่อโฆษณาทุกอย่างก็เข้ามารุมเขาก็ได้เงินจากตรงนั้นแหละเข้ามาเข้ามาเข้ามาขาย pay per view ได้ยิ่งคนสนใจเยอะก็ยิ่งขายได้เยอะไง ใช่ไหมครับสมมุติรถถัง rematch กับซุปเปอร์เล็กอีกรอบนึงอย่างเงี้ย ทำไมจะขาย pay per view ไม่ได้ ก็ขายได้เยอะกว่าเดิมอยู่แล้วเพราะว่าชื่อเสียงของทั้งคู่ก็ดีกันทั้งคู่ ก็ประมาณนี้ครับจุดกระแสให้ติดยิ่งกระแสนักมวยดีขนาดไหนนักมวยก็ยิ่งมีงานเข้ามากขนาดนั้นทั้งงานนอกแล้วก็งานในอาชีพของตัวเองก็คือไฟชกจะแพ้จะชนะยังไงก็ยังมีไฟต่อเพราะอะไรก็นักมวยคนนี้มีชื่อเสียงที่ดียกตัวอย่างเช่นทาเครุไงครับทำไมทาเครุมาต่อยวันแพ้บ่อยมากแพ้รถถังแพ้ซุปเปอร์เล็กโดนทานซินนับมา ค่าตัวโหล่อเป็น ยี่สิบสามสิบ ล้านทำไมเป็นอย่างนั้นก็คือเขาเป็นซูเปอร์สตาร์ของ Japan เบอร์ต้นๆเลยนะครับแบบสายคิกบ็อกซิ่งนี่คือดังมาก ไม่ว่าจะแพ้หรือชนะความดังของเขาเนี่ยมันมหาศาลอยู่แล้ว มูลค่าเขาก็เลยเยอะตาม ก็ไม่แปลกนะครับ เพราะว่าทุกคนก็รู้จักชายคนนี้ฮะทาเครุเซกาวะรถถังก็เช่นเดียวกันฮะเพราะอะไรทำไมค่าตัวรถถังเยอะก็รถถังดังมาก popular มากแบบเมืองนอกรู้จักกันหมดนะฮะอเมริกานี่คนกรี๊ดเยอะมาก ญี่ปุ่นก็คนชอบรถถังก็เยอะเหมือนกัน เพราะฉะนั้นฐานแฟนคลับมีทั่วทุกมุมโลก สุดท้ายแล้วเขาทำอะไรนะฮะอินฟลูเอนเซอร์แบบคนดังๆทั่วทุกมุมโลกนักกีฬาจากสายอื่น ก็ติดตามกับรถถังกันหมดนะฮะคริสเฮมเวิร์ธยังมามาร์คซักเกอร์เบิร์กยังคุยกับรถถังเลยทุกคนคิดดูดิ ดังขนาดนั้นนะอ่ะทุกคนคิดดูไหมว่าแบบเจ้าของ Facebook จะมาคุยกับใครง่ายๆไหมไม่มีทางนะครับ เป็นไปได้ยากมาก แต่รถถังทำได้ไง แบบทักไปหาพี่มาร์คด้วยซ้ำไปว่าเออเนี่ย ไม่ดีเลยเล่นไม่ได้แบบ Facebook ล่ม มาร์คบอกโอเคเดี๋ยวจัดการให้ เห็นไหมครับ นี่คือความเจ๋งของรถถังจิตรเมืองนนท์ก็ไม่แปลกนะครับว่าค่าตัวเขามหาศาลขนาดนี้ เพราะว่า ดีกรีเขาชื่อเสียงเขามันยิ่งใหญ่ เพราะฉะนั้นทำไปเถอะครับ สื่อโซเชียล ใครจะว่าคุณทำแล้ว คุณไม่สนใจมวย คุณไม่ซ้อมมวย คุณไม่รักมวย คุณไม่ตั้งใจซ้อม ช่างมันครับ ไม่ต้องไปแคร์ เพราะสุดท้ายแล้ว คุณรู้ตัวคุณดีครับว่า คุณทำเต็มที่หรือยัง คุณตั้งใจมากพอหรือยัง คุณเต็มที่กับอาชีพของคุณเวตรงหน้าคุณแค่ไหน ไม่มีใครอยู่กับคุณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ยกเว้นตัวคุณเอง และคนรอบๆตัวคุณที่รู้ว่าคุณเป็นยังไง นะครับ อันนี้ก็คือผมฝากพูดทั้งมุมมองของนักกีฬา มุมมองของ เอฟ ซี คนดูมวย แล้วก็มุมมองของคนที่แบบแม่งทำสื่อเหมือนกันน่ะ หรือว่าคนที่จะทำธุรกิจในอนาคตเขาเลิกมวยไปอะไรเงี้ย ก็ลองมองลึกๆดูครับ และผมมั่นใจว่าสำคัญที่สุด ก็คือการทำสื่อ ไม่ว่าจะยังไงก็ตาม เพราะวันหนึ่งคุณไม่ได้ชกแล้วอะรายได้จากอาชีพหลักคุณไม่มีแล้ว มันเป็นเรื่องยากนะครับที่แบบเฮ้ยรู้สึกแบบเฮ้ยไม่ไม่มีรายได้ขึ้นมาจากการชกมวยต้องเลิกชกมวยแล้วอ่ะมันเป็นการที่เรื่องที่ทำใจยากมากมากนะครับ สมมุติคุณทำงานคุณขับรถมา ยี่สิบสามสิบ ปี อยู่ๆมาบอกให้คุณเลิกวันนี้เลิกเลยพรุ่งนี้ไม่ต้องขับแล้วนะ คุณจะรู้สึกยังไงอ่ะเลิกได้ไหมก็บางทีก็อาจจะต้องคิดหนักอ่ะเลิกไปแล้ว คนข้างหลังจะเอาอะไรกินวะอะไรอย่างเงี้ยแล้วทำมาเป็น ยี่สิบสามสิบ ปีจะให้มาเลิกง่ายๆ มันยากไหมก็ยากนะครับ ก็นั่นแหละครับ เป็นสิ่งที่ผมพยายามที่จะสื่อให้ฟังว่าไอ้สื่อโซเชียลมีเดียตรงเนี้ยวันนี้อาจจะยังไม่เห็นภาพ แต่วันหนึ่งที่รายได้หลักคุณไม่มีละ คุณก็อาจจะมีรายได้ตรงนี้รองแล้วแบบคุณไปรับงานจากเวอื่นๆเป็นอินฟูเป็นแบบพรีเซนเตอร์ต่างๆ มันก็ได้หลากหลายแง่มุมมองนะครับ เพราะฉะนั้นผมจึงบอกแล้วว่า เป็นนักมวยสำคัญนะครับกับการสร้างตัวตนคนที่ ไหวตัวก่อนกลับมาทำก่อนคนที่เริ่มก่อน ก็คือคนที่ชนะในทุกๆมิติของการใช้ชีวิตนะฮะเพราะอย่าลืมนะครับว่ามวยคุณไม่สามารถต่อย ไปจนวันสุดท้ายของชีวิตคุณได้ครับก็แค่นั้นเองนะครับก็ฝากไว้ให้คิดด้วยนะครับสำหรับ เอฟ ซี หลายคนที่ชอบคอมเมนต์ว่านักมวยนะครับว่าแบบ ถ่ายในคอนเทนต์ถ่ายทำไมวะ ไม่ไม่ไปซ้อมมวย ก็ลองดูลึกๆดูครับจะได้เข้าใจ ผมไม่ว่ากันนะครับไม่ไม่มีผิดมีถูกอยู่แล้วนะทุกคนมีสิทธิ์ที่จะพิมพ์อะไรก็ได้ บนโลกออนไลน์แต่คิดนิดนึงคิดให้เยอะขึ้นก็แค่นั้นเองครับฝากไว้ให้คิดเลยครับสำหรับวันนี้ไม่ดราม่ากันนะครับผมคิดว่าผมอธิบายได้ค่อนข้างลึกแล้วก็ทุกท่านจะเข้าใจ นะครับอ่ะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก่อนจากกัน อย่างบางแสนไฟท์คลับอะครับที่เขาสร้างตัวตนขึ้นมาแล้วแบบนักมวยทุกคนแบบเหมือนกับคล้ายๆ บี เอ็น เค สี่สิบแปด อะไรอย่างเงี้ยเลย แล้วมันดูเท่มากเลยแล้วก็ คลิปก็เป็นไวรัลทุกคลิปเลยนะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับสำหรับวันนี้ก็ตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ